น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่มีลีกเด็ก แล้วก็มีการคัดที่มันเป็นมาตรฐานขนาดนี้
จริงๆ เด็กๆ ทุกคนที่เข้ามาเล่นลีกเนี่ยพวกเขาเองค่อนข้างมีความพร้อมอยู่ระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ตัวโค้ชเองก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นอยู่พอสมควรเลยเพราะว่าเด็กจากหลาย ๆ ที่เนี่ยเข้ามาร่วมร่วมในทีม
รายการนี้ค่ะ เด็กๆทุกคนอ่ะก็จะตื่นเต้นแล้วก็ได้โชว์ศักยภาพตัวเองได้เต็มที่แล้วก็ได้พัฒนาในรายการต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนนะครับ แล้วก็รวมไปถึง baller ทุกคนนะครับ ผมพี่เวหรือไม่ก็พ่อเวครับ ผมอยากมาเล่าถึง Y B L ที่มาที่ไปของ Y B L Thailand นะครับ คือผมรักบาสเกตบอลนะครับ แต่ผมอาจจะไม่เล่นไม่เก่งเท่าน้องๆครับ แต่ว่าผมชอบดูมันมากครับ ชอบเชียร์มัน แล้วก็ผมกับนานาก็สนับสนุน with Never Say Cut um, Tournament Basketball มาตลอดนะครับ แล้วใน สองสาม เดือนที่ผ่านมา อืมได้จัดอันล่าสุดใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นความพัฒนาของบาสเกตบอลในเมืองไทยจากรุ่น แปด ขวบไปถึงรุ่นผู้ใหญ่ Y'all were balling ซึ่งแบบประทับใจมาก แล้วก็พอหลังจากงานเสร็จ มีคนหลายคนมาคุยกับผมว่า พี่เวจัดอีกนะ จัดทัวร์นาเมนต์อีกนะ แล้วก็มีคนหนึ่งมีโค้ชคนหนึ่งบอกว่า พี่เวทำไมไม่จัดลีก ผมก็งงว่ามันไม่มีลีกในเมืองไทยสำหรับเด็กเหรอ เขาก็บอกใช่ มันมีลีกสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็รู้สึกว่าอันที่ใกล้ที่สุดของเด็กก็คือ สิบห้า ขึ้นไป ผมก็เลยแปลกใจบอกว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับ ที่แบบว่ามันควรจะสนับสนุนเด็กตั้งแต่เล็กๆ ถ้าเขาสนใจกีฬา เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะครับ มันมันสร้างชุมชน มันสร้าง community มันสร้างความมั่นใจ ซึ่งเราเอาไปใช้ในสนามกีฬา แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยครับ มันสร้างให้เรารู้จัก teamwork passion respect การที่เราให้ตัวเองผู้ต่อสู้แล้วก็โค้ช มันสอนให้เรารู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จัก teamwork นะครับ ก็ก็เลยคุยกับนานาบอกว่าเรายังไม่เอ่อเรายังว่างอยู่เนาะเรามาทำลีกให้กับเด็กไหม เพราะเราอยากเห็นความพัฒนาเพื่อน้องๆ เพราะว่าน้องๆก็จะเป็นผู้นำของประเทศเราในอนาคต So Y B L ก็เกิดขึ้น ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ความที่น้องๆสนใจบาสนะครับ แล้วก่อนที่จะลงจากตรงนี้นะครับ ผมอยากจะบอกน้องๆทุกคนนะครับว่า Y B L Season หนึ่งนะครับ ผมไม่ขออะไรนะครับ ขอให้น้องๆทุกคนสนุกและมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาต้อนรับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้กันก่อนนะครับ เริ่มจากสาย West ครับ ทีมแรกครับ สยามสแลมเมอร์ขอเสียงปรบมือต้อนรับสยามสแลมเมอร์หน่อยครับ ขอเสียงต้อนรับบางกอกไจแอนท์หน่อยครับ ต้อนรับสยามฮูเปอร์เลยครับ และทีมสุดท้ายในสาย West ครับบางกอกบิสครับขอเสียงต้อนรับบางกอกบิสหน่อยครับ ก็เป็นคู่แข่งขันจากสาย East ครับทีมแรกบางกอกสตอมขอเสียงปรบมือต้อนรับบางกอกสตอมหน่อยครับ บางกอกบอลเลอร์ครับขอเสียงปรบมือให้กับบางกอกบอลเลอร์ครับผมทีมจากสาย East อีกหนึ่งทีมครับสยามไฟเออร์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับสยามไฟเออร์ครับและทีมสุดท้ายในวันนี้นะครับสยามเลเว่นขอเสียงปรบมือต้อนรับสยามเลเว่นครับ
วันนี้นะคะการแข่งขันสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง อยากให้เด็กๆจำวันนี้ไว้ว่าทุกคนเป็นนักกีฬาและผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะส่งบอกให้ทุกคนรู้ว่าการเป็นนักกีฬาของหนูๆทุกคนน่ะ มันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราปรบมือให้กับตัวเอง เก้าสิบหก คนค่ะ เล่นให้สนุกมีความสุขในตลอดทั้งซีซั่นนะคะ วันนี้จะเรียกแม่นานาป้านานาพี่นานาลุงเว ได้หมดเลยนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดในสามเดือนนี้ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกคนผู้ปกครองค่ะตกบกพร่องอะไรยังไง เราเพิ่งซีซั่นแรกกันนะคะ <laughs> แนะนำกันได้นะคะ แล้วก็มีอะไรก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาบอกกับทีม วาย บี แอล ได้ นานายินดีไปเจอกันที่ไหนก็มาเล่าสู่กันฟังมาบอกกันปรับปรุงทำให้ลูกหลานเราได้มีพื้นที่ออกกำลังกายที่ถูกต้องมีลีกที่น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไป